กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่านครับ วันนี้ ผมมีประสบการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อไม่นานมานี้ จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง เวลาประมาณ ห้าโมงเย็น บ้านผมนะเป็นตึกแถว ขายสินค้าประเภทฮาร์ดแวร์ และปกติผมก็จะจอดรถไว้ที่หน้าตึกแถวห้องข้างๆนี้เอง พอดีว่าห้องข้างๆนี้เขาติดป้ายประกาศให้เช่าอยู่ แต่เผอิญยังไม่มีใครมาเช่า ผมก็เลย ใช้เป็นที่จอดรถ ชั่วคราว และเผอิญวันนี้ ผมได้นำรถไปซ่อม แล้วอยู่ๆ ก็มีรถยนต์คันสีดำคันหนึ่ง วิ่งเข้ามาจอดตรงนี้ ทีแรกผมก็คิดว่า คงจะมีคนมาซื้อกัญชาร้านข้างๆบ้านนี้ กลัวว่าจะโดนตำรวจจับก็เลยขับหลบเข้ามาจอดตรงนี้ คิดว่าจอดแป๊บเดียวก็คงจะไป แต่รอเป็นเป็นครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่ไป รอจน จนเย็น ช่างก็ได้นำรถยนต์ที่ซ่อมกลับมาส่งที่บ้าน ผมก็เลยเดินออกไปแล้วก็ไปบอก กับเจ้าของร้าน ที่ขายดอกกัญชานะครับ ที่อยู่ถัดไปประมาณสามห้อง ก็ถามว่า เอ่อรถ ของใครเอ่ยจอดอยู่ตรงข้างๆบ้าน ช่วยขยับรถหน่อยพอดีผมจะเอารถเข้าจอด ก็มีคนหนึ่งเจ้าของร้าน ขายดอกกัญชาเอ่อผมสมมุติว่าชื่อนายเอนะครับ ก็เดินออกมาทำท่าไม่พอใจว่า แล้วถามผมว่าพี่จะจอดแถวนี้หรือ ผมบอกว่าใช่ครับ และเขาก็ว่า เขาไม่มีที่จะจอดไม่รู้จะไปจอดตรงไหน จะจอดตรงหน้าบ้านร้านคนอื่นก็เกรงใจ ผมคิดว่าอ้าวแล้วนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับตัวผมนี่นา ตอนที่เขามาหาห้องเช่าเขาก็เคยติดต่อห้อง ห้องเช่าข้างๆบ้านผม ที่เขาประกาศให้เช่าเนี่ย แต่ผมเคยอธิษฐานว่าบอกเจ้าที่ว่าขอให้เขามาเช่าห้องนี้เลยเพราะถ้าติดกันเนี่ยผม ผมอาจจะอยู่แบบไม่สงบ แล้วเขาก็เปลี่ยนใจไปเช่าห้องเลยไปอีกประมาณสามห้อง เขาคงคิดว่าตรงนี้เป็นมันเป็นบ้าน บ้านที่เขาให้เช่าอ่ะยังไม่มี ยังไม่มีคนเช่าเขาคิดว่าคงจะจอดได้ เราก็เลยมีปากเสียงกัน ยืนเถียงกันอยู่สักพัก น้องชายของเอน้องชายของเอก็เดินตรงมาที่ผม แล้วก็มาด่าหยาบๆคลายๆบอกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ หรือมึงจะเอาทำท่าจะเข้ามาต่อยผม จนภรรยาผมเนี่ย เข้ามาห้ามและดึงผมออกไป แล้วผมก็ขับรถไปส่งช่างที่บ้านก่อน ผมกลับมาเขาก็ขยับรถออกไปแล้ว ผมก็เลยเอารถเข้าจอด วันต่อมาผมได้โทรคุยกับน้องตี้เล่าให้น้องตี้ฟังว่า เมื่อวานผมมีปัญหากับ เด็กที่ขายร้านดอกกัญชา ขายดอกกัญชาข้างบ้าน เลยไปประมาณสามห้อง แล้วผมก็ถามน้องตี้ว่าน้องตี้ครับเหตุการณ์แบบนี้เป็นบททดสอบหรือเปล่าเนี่ย น้องตี้ก็เลยแนะนำว่าพี่ประเสริฐ พี่ประเสริฐทำน้ำผลไม้แจกลูกค้าเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย พี่ก็เอาน้ำผลไม้เนี่ย น้อมถวายท่านพ่อนะ แล้วก็เอาน้ำผลไม้เนี่ย แผ่ความเมตตาลงไปในน้ำผลไม้แล้วก็นำไปให้เขาดื่ม ถ้าเขาดื่มแล้วเขาก็จะมีเมตตากับพี่นะ มันเป็นอะไรที่ ทำได้ยากมากเลยนะ ผมก็คิดว่าโอ้โหเพิ่งจะทะเลาะกันมาหยกๆเป็นศัตรูกันจะตีกันตายน้องตี้แนะนำให้ผมเอาน้ำผลไม้ ไปให้เขาดื่ม ผมคงคิดในใจว่าผมคงทำไม่ได้หรอก แต่พูดยังไม่ทันขาดคำเนี่ยมีเสียงลอดโทรศัพท์มา ลูกต้องทำลูกต้องทำ ผมตกใจเลย รู้ได้ทันทีท่านพ่อ ลูกจะทำครับลูกจะทำ ผมบอกตรงๆมันเป็นอะไรที่ฝืนใจผมอย่างมากเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนอย่าว่า อย่าว่าแต่ผมเอาน้ำผลไม้ไปให้เลยแม้แต่ จะให้ไปขอโทษผมยังไม่ไปเลย เผลอๆแหลกกันไปข้างหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้จิตใจมันเปลี่ยนไปเรามีศีลมีธรรมเราก็ จิตใจเราก็สงบลงหน่อยแต่ก็ยังมีโทสะนะ วันถัดมาผม จิตใจผมเปลี่ยนไป ผม ทำน้ำผลไม้แล้วก็น้อมถวายท่านพ่อ แล้วก็ ขอบารมีท่านพ่อแผ่เมตตาลงไปในน้ำผลไม้ อธิษฐานว่าเออถ้าให้เขาดื่มแล้วเนี่ยให้เขามีเมตตากับเรานะ แล้วผมก็นำน้ำผลไม้ เป็นน้ำแคนตาลูป ใส่ถุงเดินไปยังร้านเขา ไปเคาะประตูเรียกเขา น้องชายของเอเป็นคนเปิดประตูออกมาเขาก็ตกใจนะว่า ผมมาทำไม ผมก็ถามว่าพี่ชายน้องอยู่หรือเปล่า พอดี พี่จะมาขอโทษหน่อย น้องชายเขาก็ว่าพี่ชายเขาไปทำงาน ยังไม่กลับครับตอนเย็นๆถึงจะกลับ ผมก็เลยบอกว่า ฝากบอกพี่ชายเราด้วยนะ ว่าสิ่งใดที่หรือหรือคำพูดใดที่พี่พูดไปแล้วทำให้เขาขัดเคืองใจพี่ก็ขอโทษด้วย ขออภัยด้วยนะและขอให้เรามีไมตรีมีเมตตาต่อกัน บ้านใกล้เรือนเคียงอย่าทะเลาะกันเลยนะ แล้วผมก็ยื่นน้ำผลไม้ให้ให้น้องเขา แล้วบอกว่าเอาฝากไว้ให้พี่ชายเราด้วยนะบอกว่าพี่มาขอโทษ แล้วก็แบ่งกันดื่มนะ น้องชายเอน้องชายของเอก็สีหน้าเปลี่ยนไปนะพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ผม แล้วบอกว่าผมผมก็ต้องขอโทษพี่ด้วยครับวันนั้นผม เห็นพี่ทะเลาะกับพี่ชายผม ผมก็เลยโมโหทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดไป ผมกราบขอโทษพี่ด้วยนะครับ ผมก็ว่าไม่เป็นไรหรอกน้องน้องยังเด็กบางทีก็ ยังคิดไม่เป็นนะยังอารมณ์หุนหันพลันแล่น พี่ไม่ถือโทษโกรธหรอก แล้วน้องชายเอก็ยกมือไหว้ผมอีกหลายครั้ง แล้วผมก็เดินกลับมาบ้าน เดินกลับมาถึงบ้าน มันมีธรรมะของพระพุทธเจ้าผุดขึ้นมาในในในจิตผม ว่า พระพุทธเจ้าเองท่านยังเคยทรงโดนองคุลิมาลตามฆ่านะ และพระองค์ท่านยัง ทรงให้อภัยกับคนที่คิดปองร้ายคิดจะฆ่าท่าน เพื่อให้องคุลิมาลกลับใจ ไม่ไปเข็นฆ่าผู้อื่น แล้วกับเรา แค่เป็นศัตรูกัน ทำไมเราจะให้อภัยเขาไม่ได้หรือ หากเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยกรณีของเรานี่ยังเล็กกว่าของพระองค์ท่านมากมายนะ จิตผมมันคิดได้เลยว่า เราก็ควรจะทำนะเพราะว่า พุทธองค์ท่านสอนว่าให้เรามีเมตตาให้มีพรหมวิหารสี่ และวันถัดมาเนี่ยผมก็ทำน้ำผลไม้ เป็นน้ำบลูเบอรี่ ก็น้อมถวายท่านพ่อแล้วก็แผ่เมตตาลงไปในน้ำผลไม้นั้น ก็ขอให้เขาดื่มแล้วก็ให้มีความเมตตาต่อกัน แล้วผมก็นำน้ำผลไม้อีกห้าขวด ซึ่งวันที่สองนี้ผมก็ได้เจอกับเอเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขากลับมาจากที่ทำงาน ประมาณห้าโมงเย็น ผมเดินเข้าไปหาเขาในบ้าน แล้วก็บอกว่า เจอเอพอดีก็บอกว่า พี่ขอโทษนะหากพี่พูดอะไรผิดไปไม่ไม่ถูกใจเราหรือ ทำให้เราขัดเคืองใจพี่ก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่า เราบ้านใกล้เรือนเคียงกันพี่ไม่อยากจะมีปัญหาอะไรนะเราควรจะมีไมตรีต่อกันมีเมตตาต่อกันนะ และเขาก็ยก ยกมือไหว้ผมพร้อมกับบอกว่า ผมเป็นเด็กกว่าพี่นะ ผมก็ขอโทษพี่ด้วยนะครับ ผมก็เลยว่าไม่เป็นไรเรา พี่ไม่ถือโทษโกรธเราหรอก ก็ขอให้เรามีไมตรีมีเมตตาต่อกันละกันนะบ้านใกล้เรือนเคียงอย่าทะเลาะกันเลยผมก็แต่ผมก็ยื่นน้ำผลไม้ให้เขาไปบอกว่าอันนี้น้ำผลไม้เนี่ย ปกติพี่ทำแจกลูกค้าเป็นประจำอยู่แล้ว พี่เอาเอามาฝากเรานะก็แบ่งกันดื่มแล้วกันนะ และเขาก็ยก และเขาก็รับไปแล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณผม แล้วผมก็เดินกลับบ้านถัดมาวันที่สามผมก็ทำ น้ำบ๊วย ที่สำหรับไปแจกลูกค้าเนี่ยผมก็น้อมถวายท่านพ่อ แล้วก็แผ่เมตตาลงไปในน้ำบ๊วย ที่แช่เย็นไว้นะ และผมก็ เดินไปที่บ้านเขา เจอน้องชายของเอ ก็บอกว่าอ้าววันนี้พี่ทำน้ำบ๊วยมามาฝากนะ เอาเก็บไว้แบ่งกันดื่มนะอากาศร้อนๆจะได้เย็นสดชื่นนะ ซึ่งวันที่สามนี้ น้องชายของเอก็ มีท่าทีเปลี่ยนไปเขาเป็น มีท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตน ยกมือไหว้ผม ผมนำน้ำบ๊วยให้เขาแล้วผมก็เดินกลับมาบ้าน ถามว่าผม เดี๋ยวนี้เราเราเป็นมิตรที่ดีต่อกัน จากการที่กลายเป็น จากการที่เป็นศัตรูกันเราเดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นมิตร ที่มีเมตตาต่อกัน แล้วในจิตผมคิดว่า ทุกดวงจิตในโลกหรือจักรวาลเนี่ย ล้วนแล้วแต่ท่านพ่อเป็นผู้เสกสร้างขึ้นทั้งนั้น ถ้าเปรียบเทียบไปก็เหมือนกับลูกหลานของท่านพ่อทุกคน หรือแม้กระทั่งสัตว์ก็ตามเถอะ ก็เป็นลูก ของท่านพ่อเหมือนกัน ทุกสรรพสัตว์มนุษย์เทวดาพรหมหรือสัตว์เดรัจฉานล้วนแล้วแต่เป็น ผู้ที่ท่านพ่อเสกสร้างขึ้นทั้งนั้น เพื่อให้ เกิดมาเป็นหนูทดลอง ให้ผ่านบททดสอบบนโลกมนุษย์ หากเปรียบแล้วก็เหมือนดังเป็นพี่น้องกันทั้งหมด จิตผมมันคิดไปอย่างนี้เลยนะ ผมไม่ทราบหรอกว่าจะถูกหรือไม่ถูก แต่รู้ว่าพระพุทธองค์อ่ะ ท่านทรงสอน ว่าทุกคนขอให้มีพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คือให้มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายบนโลกนี้ และทุกๆดวงจิต ผมก็โทรคุยกับน้องตี้ ว่าเออเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างนี้นะ แล้วน้องตี้ก็บอกว่า ก็พี่เคยอธิษฐานนี่ว่า ขอให้มีพรหมวิหารสี่ไม่ใช่หรือ เบื้องบนก็เลยส่งบททดสอบนี้มาให้พี่ไงล่ะ แล้วน้องตี้ก็บอกว่า ผ่านผ่านผ่านพี่ผ่านบททดสอบแล้ว และนี่ก็อาจจะเป็นเพียงบททดสอบบทหนึ่ง แต่ว่าพวกเราพี่ๆน้องๆนะ ก็อาจจะต้องเจอบททดสอบอีกต่อๆไปเพราะว่าท่านพ่อเคยบอกว่า บททดสอบมีถึงร้อยบทนะ แต่น้องตี้บอกว่า บททดสอบ มี หนึ่งจุดหนึ่ง สองจุดหนึ่ง ด้วยนะพี่ และถ้าหากพวกเราเนี่ยผ่านบททดสอบทั้งหมดได้เนี่ย ท่านพ่อก็จะเมตตาประทานกล่องของขวัญให้พวกเรานะ แต่ว่าบททดสอบที่ ที่ผมเพิ่งจะผ่านไปเนี่ย มันยังทำให้ผมรู้ว่า แม้กระทั่งศัตรูเรายังให้อภัยยังให้เมตตาต่อเขาได้นะ แล้วกับคนใกล้ชิดเรา พ่อแม่ พี่น้อง สามีภรรยาบุตรเพื่อนฝูง ซึ่งเป็นคนใกล้ชิดเราพวกเนี้ย แล้วเราจะให้อภัยเขาไม่ได้หรือ ผมก็หวังว่าประสบการณ์เนี่ยก็จะพอมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกท่านบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าหากเจอประสบการณ์แบบนี้เราก็อาจจะคิดได้ และอีกอย่าง หลังจากที่เราเป็นมิตรไมตรีต่อกันแล้วเนี่ย มันมีอีกสิ่งที่ดีต่อเราก็คือ เราไม่มีศัตรู เราก็ไม่ต้องระแวงว่าศัตรูจะมาทำร้ายเรา หรือทำลายทรัพย์สินของเรา เราก็นอนหลับสบาย ไม่ต้องคิดระแวงอะไร นี่ก็คือผลผลที่ดีอีกประการหนึ่งที่ตามมา ก็ขอให้ทุกท่าน มีพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ต่อไป ก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นประสบการณ์ที่ผมได้ประสบมานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ รับฟังนะครับ สาธุสาธุสาธุ บุญกุศลใดที่เกิดจากการเผยแผ่ธรรมในครั้งนี้ ลูกขอน้อมบุญนี้ ถวายต่อทุกพระบาททุกพระองค์ณแดนทิพย์นิพพาน ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอทุกพระบาททุกพระองค์เมตตารับบุญกุศลของเหล่าลูกหลานด้วยเถิด และขอให้บุญนี้ มีอานิสงส์ถึงคนทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชมได้รับฟังคลิปนี้ ให้ได้เจริญทั้งทางโลกเจริญทั้งทางธรรม ให้ได้กลับบ้านนิพพานในชาตินี้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด หากยังไม่ถึงซึ่งพระนิพพาน ก็ขอให้คำว่าไม่มีไม่รู้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย ไม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บไม่มี ไม่ได้ช่วยเหลือคนไม่สำเร็จขอจงอย่ามี ขอจงอย่ามีในเหล่าลูกหลานทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ